สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมเหตุผลที่ผมหยิบ2กระบอกนี้มาเล่นนะครับนั่นก็เป็นเพราะว่ารูปแบบแล้วก็การเล่นเนี่ยใน2กระบอกนี้มันค่อนข้างที่จะเหมือนกันนั่นเองนะครับแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมมีคำถามนะครับท่านผู้ชมคิดว่าระหว่าง Carbine และ M14 เนี่ย2กระบอกนี้ท่านผู้ชมคิดว่ากระบอกไหนดีกว่ากันครับคอมเมนต์บอกผมข้างล่างคลิปนี้หน่อยก็แล้วกันนะแต่ถ้าให้ผมแนะนำจากใจจริงเลยเนี่ยผมจะแนะนำในส่วนของ M14 ซะมากกว่านะครับเพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยจะมีในเรื่องของ scope แล้วก็ความแม่นยำของกระสุนปืนนั่นเองนะ
Double kill. Multi-kill.
ซึ่งทั้ง2อย่างนี้เนี่ยท่านผู้ชมมั่นใจได้เลยนะครับว่ามันดีแน่นอนอยู่แล้วนะครับแต่ข้อเสียของ M14 จะเป็นในเรื่องของกระสุนปืนนะครับถ้ามีให้ประมาณสัก15นัดเนี่ยผมว่ากำลังพอดีเลยนะในส่วนของ Carbine นะครับตัวนี้เนี่ยจะมีให้เราเพียงแค่ศูนย์เล็งของปืนเท่านั้นเลยนะท่านผู้ชมซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะมองศัตรูได้ยากนะครับและอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนั่นก็คือความแม่นยำของกระสุนปืนที่ไม่ค่อยคงที่สักเท่าไหร่นั่นเองนะ ซึ่งตรงส่วนนี้เนี่ยอาจจะทำให้เรายิงโดนจุดสำคัญของศัตรูเนี่ยคลาดเคลื่อนนั่นเองนะครับแต่แน่นอนครับว่าข้อดีของปืนนี้เลยเนี่ยนั่นก็คือยิงแรงแล้วก็กระสุนปืนเยอะนั่นเองนะครับเอาละครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยงั้นเราก็ตัดเข้าไปในเกมเลยก็แล้วกันนะครับ แม่เราก็ยิงอยู่ตั้งนานท่านผู้ชม
A few moments later.
Special point.
<laughs> Yeah, boy.
Special point.
ไม่ต้องห่วงเลยสหายผมช่วยสนับสนุนให้อย่างเต็มที่ครับ
Special point.
เสียงเท้าข้างหน้าผมมีนะครับท่านผู้ชมเอายังไงดีวะเฮ้ย
Double kill.
ซีเลงเหรออย่าซีเลงไอ้สัตว์เดี๋ยวซูลิง
Headshot. Double kill.
ได้มาก่อนแล้วเว้ย2คิวท่านผู้ชมรู้สึกสบายใจชิบเป่งเลยฮะ
1 minute later.
Double kill.
ผมอยากที่จะยิงอย่างนี้มาตั้งนานแล้วนะครับ ปืนเราแม่งขัดลำกล้องซะอย่างนั้นครับท่านผู้ชม ทำไมยิ่งเล่นแล้วยิ่งรู้สึกว่ามันรันทดกับชีวิตซะเหลือเกินวะเนี่ย ไม่ต้องวิ่งครับสหาย ผมให้เองแค่นี้ก็พอแล้วครับ
ไม่ได้แดกกูหรอก
ในเวลานี้เนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะรู้จริงๆคือระเบิดผมมันไปอยู่ตรงส่วนไหนนะครับ ลูกรักแม่งไม่คิดจะลืมตาตื่นขึ้นมาเลยหรือยังไงวะเนี่ย
Grenade.
Nice.
Double kill. Grenade.
ระเบิดตัดมาก่อนได้1คนก็ถือว่าโอเคอยู่ครับท่านผู้ชม
Okay.
Yes! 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 Yes!
มันต้องอย่างนี้สิว่าเฮ้ยลูกรัก
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ Headshot.
ศัตรูเขาจ้องที่จะยัดเราอย่างเดียวเลยนะครับน่าท่านผู้ชม
Special point.
แล้วนี่เขาหลุดมาได้ยังไงวะเนี่ยท่านผู้ชมเฮ้อ ไม่มีศัตรูคนไหนเข้ามาเล่นอยู่โดนระเบิดของผมเลยนะครับน่า
Double kill. Grenade. Double kill.
ไม่ได้นะครับไอ้ทิศเองจะเดินมาอย่างนี้ไม่ได้นะเฮ้ย ผมกำลังรอเขาอยู่เลยว่าเขาจะออกมาทางไหนครับ รอดตายได้นี่ก็ถือว่าปาฏิหาริย์แล้วนะครับท่านผู้ชมให้ตายเถอะเขาจ้องใจนี่เราอย่างเดียวเลยครับ ของจริงว่ะท่านผู้ชม อีกหนึ่งคิวตามมาเลยก็แล้วกัน
1 minute 37 seconds later.
いつ襲ってくるんだ。
ได้เพิ่มมาอีก1คนก่อนก็ถือว่าสบายใจแล้วครับท่านผู้ชมเขาไม่ได้เล่นอยู่หลังเกิดเงินเหรอครับเนี่ยท่านผู้ชม
Headshot. Double kill.
พลิกมามุมนี้ได้เลยเพื่อนผมรู้อยู่แล้วครับเสียงเท้าเมื่อกี้มีอยู่นะครับท่านผู้ชม
何？
ไอ้ตายเถอะไอ้เราก็หาอยู่ตั้งนานท่านผู้ชมว่าเล่นอยู่ตรงทางไหนครับไปเล่นตรงกล่องนู้นครับเมื่ออุตส่าห์ไล่ต้อนไปแล้วเดินเข้าล็อกผมพอดีเลยนะครับเนี่ย
Here I come. Oh, here.
Grenade. ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
สำหรับวันนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ